สวัสดีค่ะนะคะ นักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคนนะคะที่อยู่ทางบ้านนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ก็มาขึ้นหัวข้อประโยคและการแต่งประโยคนะคะจำได้หรือเปล่านะคะอ่านี่ก็จะเป็นการทบทวนนะคะ เพราะว่าเรื่องประโยคคุณนกก็ได้เคยสอนมาแล้วนะคะ ส่วนประกอบของประโยคมีอะไรบ้างนะคะอ่าประธานกริยาและก็กรรมนะคะ ประโยคคืออะไรนะคะ ประโยคก็คือการนำคำมาเรียงกันนะคะ ให้ได้ใจความนะคะ อ่านะคะ ประโยคคือคำที่นำมาเรียงกันนะคะ ให้ได้ใจความจำได้ไหมที่ครูนกเคยมีคำมาให้ และให้เราเรียงเป็นประโยคนะคะ เช่นอ่าชอบไข่เจียวฉันกินอย่างนี้นะคะ ก็คือฉันชอบกินไข่เจียวนะคะจำได้หรือเปล่านะคะอ่ะทีนี้มาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่าประโยคนะคะก็คือคำที่นำมาเรียงกันนะคะ ให้ได้ใจความนะคะอ่าน้องฟังเพลงนะคะ น้องเป็นประธาน ฟังเป็นกริยาเพลงเป็นกรรม เพราะว่าถูกน้องฟังนะคะอ่าฉันเล่นดนตรีฉันเป็นประธานเล่นเป็นกริยาดนตรีเป็นกรรมนะคะ พี่อ่านหนังสือพี่เป็นประธานอ่านเป็นกริยาหนังสือเป็นกรรมนะคะอ่านี่คือส่วนประกอบของประโยคนะคะ มีประธานมีกริยาแล้วก็กรรมนะคะอ่ามาดูในช่องนะคะภาคประธานประธานนะคะ เป็นฝนกริยาเป็นกรรม ก็คือหนึ่งประโยคก็คือฝนตกมีประธานแล้วก็กริยานะคะ บางประโยคไม่มีกรรมก็ได้นะคะ ชาลีเตะฟุตบอลนะคะ ประธานก็คือชาลี เตะคือกริยาฟุตบอลเป็นกรรมนะคะ ถูกชาลีกระทำนั่นเอง มีนาซื้อดอกกุหลาบสีแดงนะคะ มีนาเป็นประธาน ซื้อเป็นกริยา ดอกกุหลาบเป็นกรรมนะคะ ถูกซื้อนะคะ ถูกมีนาซื้อไปนะคะ สีแดงเป็นส่วนขยายของกรรมนะคะ ก็คือกุหลาบสีแดงนะคะ อ่า นี่ก็คือส่วนประกอบของประโยคนะคะ มีประธานกริยาแล้วก็กรรมนะคะ ครูนกสอนหนังสืออ่ะครูนกเป็นประธาน สอนเป็นกริยาหนังสือเป็นกรรมนะคะ อ่ามาดูประโยคประโยคนะคะ ส่วนประกอบของประโยคมีสามอ่าส่วนนะคะ ประธานกริยาแล้วก็กรรมนะคะ และประโยคก็แบ่งออกเป็นสามชนิดนะคะ ได้แก่หนึ่งบอกเล่าสองคำถามสามปฏิเสธจำได้ไหมคะที่เคยให้อ่าให้ท่องหนึ่งบอกเล่าสองคำถามสามปฏิเสธหนึ่งบอกเล่าสองคำถามสามปฏิเสธอ่านะคะหนึ่งประโยคบอกเล่าก็คือประโยคที่บอกเรื่องราวให้คนอื่นรู้นะคะสองประโยคคำถามก็คือประโยคที่ใช้พูดหรือเขียนเมื่อเกิดความสงสัยในเรื่องต่างๆ มักมีคำว่าใครทำอะไรที่ไหน อย่างไรทำไมเมื่อใดนะคะ อยู่ตรงส่วนกลางหรือส่วนท้ายของประโยคเช่น บ้านเธออยู่ที่ไหนนะคะ ทำไมเธอร้องไห้ ใครเคาะประตู น้องชี้อะไรอ่ะไปไหนมาทำอะไรอยู่อ่ามากับใครอ่ะวันนี้ใครมาส่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นคำถามนะคะ จะเจอคำว่าใครทำอะไรนะคะ ที่ไหนทำไมอย่างไรเท่าใดอยู่ในประโยคนะคะ อันนี้ก็คือรูปแบบของประโยคคำถามนะคะหนึ่งบอกเล่าสองคำถามสามปฏิเสธนะคะหนึ่งบอกเล่าสองคำถามสามปฏิเสธนะคะอ่าอันนี้ก็คือชนิดของประโยคนะคะอ่ามาดูชนิดสุดท้ายนะคะ ก็คือประโยคปฏิเสธนะคะ ประโยคปฏิเสธก็คือประโยคที่มีเนื้อหาเนื้อความไม่ยอมรับนะคะ เพราะประธานของประโยคไม่ได้กระทำกริยาตามที่ปรากฏในประโยคนะคะ มักจะมีคำว่าไม่อยู่ในประโยคเช่น พ่อไม่ดุลูก แม่ไม่ซื้อขนมหวาน น้องไม่คุยในห้องเรียนนะคะอ่าอันนี้ก็คือประโยคปฏิเสธ มีคำว่าไม่อยู่ในประโยคนะคะอ่าจำได้ไหมคะ ส่วนประกอบของประโยคมีอะไร มีประธานกริยาแล้วก็กรรมนะคะอ่าประโยคมีกี่ชนิด สามชนิดนะคะ หนึ่งคำถามอ่าประโยคคำถามอ่าประโยคปฏิเสธนะคะ ประโยคบอกเล่านะคะอ่ามีบอกเล่า มีคำถาม มีปฏิเสธนะคะหนึ่งบอกเล่า สองคำถาม สามปฏิเสธนะคะหนึ่งบอกเล่า สองคำถาม สามปฏิเสธนะคะอ่าบอกเล่าก็คือบอกเรื่องราวให้รู้นะคะคำถามก็คือจะมีคำว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรปรากฏในคำนะคะในปรากฏในประโยคนะคะแล้วก็ประโยคปฏิเสธก็คือจะมีคำว่าไม่อยู่ในประโยคนะคะอ่าการแต่งประโยคก็คือการเขียนข้อความให้มีใจความสมบูรณ์นะคะ ให้รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไรนะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นการทบทวนนะคะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนลองแต่งประโยคดูนะคะอ่าถ้าไม่ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ทักเข้ามาถามคุณครูได้นะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะครูนกก็ขอฝากเรื่องประโยคไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ และก็สวัสดีค่ะ